เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่ชอบมากค่ะร้านนี้ทั้งแบบแห้งแบบน้ำนะคะ โดยเฉพาะแบบน้ำเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเลือดข้นๆแบบนี้เลยค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่เดอะเซนต์ปิ่นเกล้าชั้น G ชื่อว่าร้านเตี๋ยวคอปเปอร์ อันนี้ไปถ่ายตอนทำมาให้ดูนะคะ1ชามให้ผักบุ้งแบบจุกๆ ส่วนเลือดนะคะ ชามหนึ่งคือเลือดข้นมาก เขาจะเอาเลือดไปผสมกับน้ำซุปแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปลวกทำให้เลือดมันสุกแล้วก็มีความข้นค่ะ ที่สำคัญเขาใส่กากหมูให้ทุกชามด้วยนะคะ และสั่งแบบแห้งคลุกซีอิ๊วนะคะ เขาจะมีน้ำซุปน้ำตกให้ด้วยนะคะ ใส่กากหมูให้เหมือนกัน ส่วนเครื่องดื่มแพรแนะนำให้จัดเป็นเก๊กฮวยกับชาไทยค่ะ เข้มข้นมากมาเป็นแบบเกล็ดหิมะ สามารถกินได้หมดแก้วโดยไม่ต้องเหลือน้ำแข็งเลยค่ะ ตัวเก๊กฮวยหอมมากนะคะ ได้ feel เก๊กฮวยร้านขายยาเลยค่ะ ส่วนบ๊วยสไปซ์แพรจะเทแช่ทิ้งไว้ก่อน อาหารไปรอไม่นานนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟ ชามแรกที่แพรจัดนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแพรสั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อความเผ็ดระดับ 2 ตัวเนื้อแพรสั่งเป็นเนื้อ A5 ของญี่ปุ่นนะคะ เนื้อคือนุ่มมาก ไขมันแทรกแบบละลายนะคะ ส่วนตัวเส้นก๋วยเตี๋ยวเขาจะมีความเหนียวนุ่มค่ะ แต่ไม่ถึงกับเหนียวมากนะคะ พอซับกับน้ำก๋วยเตี๋ยวรสชาติเข้มข้นมากค่ะทุกคน และอีกจุดที่ชอบนะคะ ก็คือถั่วงอกเขาจะเด็ดหัวเด็ดท้ายมาให้ค่ะ ส่วนชามต่อมานะคะ เป็นเส้นเล็กแห้งแพรสั่งเป็นหมูสันนอกค่ะ หมูสันนอกก็จะมาเป็นแบบชิ้นๆ แพรก็จะตักน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คลุกแบบนี้ก่อน ซึ่งชามเนี้ยแพรจะแนะนำให้เติมพริกป่นก่อนคลุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กากหมูที่เราสั่งเอาไว้ กากหมูมันจะชื่อว่าเมนูเต่าทองคำนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลุกเข้ากัน หมูคือชิ้นใหญ่นุ่ม ส่วนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ จะมีความคลุกซีอิ๊วค่ะ ตัวเส้นหอมซีอิ๊วนะคะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆค่ะ พอสูตรเส้นเสร็จนะคะ ก็ตบท้ายด้วยกากหมูที่ฉ่ำซอสก๋วยเตี๋ยวกรุบกรุบส่วนชามต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นบะหมี่น้ำ5สหายค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูหมูนะคะ มีทั้งตับหมู เอ็นแก้วหมู ลูกชิ้นหมูคั่วตับหมู แล้วก็แก้มหมู และอยากให้โฟกัสความข้นค่ะของน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ น้ำข้นมาก ซึ่งส่วนตัวนะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย แค่ขอพริกป่นจากพนักงานมาใส่แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ และพอเราใส่พริกป่นลงไปเสร็จนะคะ ก็แนะนำว่าให้คลุกอีกรอบนึงค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กินเส้นบะหมี่ ตัวเส้นบะหมี่ไข่นะคะ จะเป็นแบบเส้นเล็กค่ะ ตัวเส้นนุ่มมาก และที่ร้านมีวุ้นเส้นแบบญี่ปุ่นด้วยนะคะ ตัวนี้แคลจะน้อย แล้วก็เส้นมีความเหนียวนุ่มหนึบมากกว่าค่ะ ซึ่งเส้นนี้พอเอามากินคู่กับน้ำตกก็อร่อยไปอีกแบบนะคะ และนอกจากก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเขาจะมีเมนูอื่นด้วย วันนี้แพรจัดมาทั้งยำคอหมูทอด ที่ร้านใช้คอหมูทอดแบบส่วนดูดีเลย คือมันไม่ดูเยอะเกินไปนะคะ และข้างนอกก็จะมีความกรอบๆ ข้างในจะมีความกรุบๆของมันหมู ส่วนอีกจานหนึ่งแพรสั่งเป็นข้าวหน้าคอหมูคั่วพริกเกลือ เขาจะให้ไข่ดองมาด้วยค่ะ ตัวไข่ดองอย่างเยอะเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราสั่งลูกชิ้นมา2แบบ เป็นลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้อนะคะ ที่ร้านจะมีพวกเอ็นหมูกับเอ็นเนื้อด้วย ตัวน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มแบบมะขาม ตัวลูกชิ้นก็คือเนื้อเน้นๆแป้งไม่ค่อยเยอะค่ะ จัดลูกชิ้นหมูเสร็จก็ต่อด้วยลูกชิ้นเนื้อค่ะ ฟาดไปเลย2ไม้รัวๆ ลูกชิ้นเนื้อเขาจะเนื้อแน่นหนึบมากกว่านะคะ ที่สำคัญไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นสาบวัวเลยถ้าใครไม่เน้นแป้งนะคะ ก็สั่งเป็นเอ็นแก้วแบบนี้ก็ได้ หรือพวกเมนูลวกจิ้มก็มีนะคะ ซึ่งเมนูลวกจิ้มนะคะเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับพริกน้ำส้มค่ะ วิธีการทานของแพรและแพรจะเอาพริกป่นใส่ลงไปผสมกับพริกน้ำส้มเพิ่มความเผ็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเอ็นแก้วเด้งๆจุ่มลงไป เอ็นแก้วแบบเด้งเข้ากับพริกน้ำส้มรสชาติเผ็ดๆที่สุดเลยค่ะทุกคน ส่วนเกี๊ยวกรอบนะคะ แพรจะเอามาจุ่มกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือ ขนาดจุ่มไปหลายรอบแป้งยังกรอบอยู่เลยค่ะ และพอกินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จนะคะบ๊วยสไปซ์ที่แช่ไว้ก็ละลายพอดีค่ะเนี่ยจะคนให้เข้ากันก่อนดื่มแป๊บนึงรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานซ่าสดชื่น และที่ร้านนี้นะเขาจะมีเมนูคล้ายๆกับบุฟเฟ่ต์ข้างบนด้วย เป็นซุปทรัฟเฟิลคู่กับครัวซองนะคะ ตัวครัวซองเขามีความหอมเนยนะคะ แป้งกรอบนอกนุ่มใน ส่วนซุปเห็ดนะคะ จะออกข้นๆหอมกลิ่นทรัฟเฟิลชัดเจนเลยค่ะ และไหนๆก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งทีนะคะ ที่ร้านเขามีขนมถ้วยด้วยค่ะ แต่เป็นขนมถ้วยทรัฟเฟิลนะคะ ขนมถ้วยเนื้อนุ่มเด้งรสชาติหวานมันหอมทรัฟเฟิลดีค่ะ ส่วนของหวานนะคะ เราจัดเป็นบิงซูจัมบะตัวนี้จะเป็นเกล็ดหิมะนมเย็นค่ะ ข้างล่างจะใส่เป็นขนมปังชุบกับน้ำแดงนะ อร่อยมากอันนี้ ซึ่งที่หนึ่งคือใหญ่มากนะคะ ที่ร้านเขาจะมีถ้วยแบ่งให้สามารถแบ่งกันทานได้นะคะ และอีกหนึ่งเมนูที่ชอบนะคะ ก็คือบิงซูรสช่องวัดเจดค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดหิมะรสกะทินะคะ แล้วก็ top ด้วยรสช่องวัดเจดเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับไดไอซ์ฟูๆแบบนี้เลยค่ะ ถ่ายรูปสวยสุด เวลากินแพรจะราดน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวลงไปแบบนี้นะคะ รสชาติหวานมันบิงซูเย็นชื่นใจ ใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือลองไปจัดร้านเตี๋ยวคอปเปอร์กันดูนะ